สวัสดีครับ ผมนายสุชาติสมบูรณ์พันธ์ อาสาด้านดนตรีไทย ศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดดอกไม้ วันนี้จะนำมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับตีระนาด ไม้แข็ง เมื่อที่แล้วคือแนะนำแล้วคือไม้นวม อันดับแรก การจับไม้เหมือนกันนะครับ คนที่ถนัดอย่างไรอย่างหนึ่งเช่นปากกาปากไก่ปากเป็ดแล้วแต่นะครับ แต่ไม้แข็งกับไม้นวมมันแยก กันโดยสิ้นเชิง เพราะไม้นวม การกรอนั้นกรอไม่ต้องละเอียดมาก นะครับ จึงจะออกมาเพราะ สำหรับไม้แข็ง มันมีความแข็งแกร่งเกรี้ยวกราด การจับไม้ ของไม้นวม ไม่แน่นเกินไป ไม่หลวมเกินไปแต่ถ้าไม้แข็ง ต้องแน่น นะครับแข็ง แน่น ไม้แข็งมันมีทั้งสะเดาะและสะบัดและขยี้ ในบางโอกาสในบางจังหวะของ การดำเนินทำนองเพลง นะครับ วันนี้จะ สาธิตในการเล่นไม้แข็งโดยการกรอก่อนนะครับครั้งแรกกรอเหมือนกับไม้นวม แต่ละเอียดกว่า นะครับนี่คือการกรอคือละเอียดและหนักแน่นกว่า ต่อไปเป็นการสะบัด สำหรับไม้นวมคือสะบัดไม่ต้องพลิ้ว สะบัดแค่ห่างๆนิ่มๆนะครับแต่ถ้าไม่แข็ง ต้องกริบ คม ไว นะครับนี่คือการสะบัดต่อไปเป็นการสะเดาะ คือการตีมือสองข้างให้เท่ากันพร้อมๆกันลงพร้อมกันนั่นเองนะครับคือการ สะเดาะนะครับ ต่อไปเป็นการรัว ไม้นวมจะไม่ค่อยรัวเท่าไหร่นะครับในทำนองเพลงถ้าเป็นไม้แข็งจะมีลูกรัวเยอะ เช่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไม้แข็งกับไม้นวมแยกกันโดยสิ้นเชิงโดยการ ไม้นวมนั้นนิ่มนวลถ้าไม้แข็งคือเกรี้ยวกราดดุดันสนุกสนาน เกิดความเร้าใจถ้าไม้นวมจะเล่นเป็นพื้นๆนะครับ สำหรับ กลอและเก็บ จะยกตัวอย่างเพลงต่อไปนี้คือการเดี่ยวเชิดนอก สำหรับเพลงเชิดนอกนั้น ใช้สำหรับการแสดงโขน ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา นะครับ นี่คือตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆ ครับ อันเล็กๆน้อยๆนะครับ มีอยู่แค่นี้ครับสิ่งที่แนะนำสำหรับไม้แข็งนะครับ โอกาสหน้าก็จะมี เครื่องมืออื่นมานำเสนอ ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ